ลงทุนศูนย์บาท สร้างธุรกิจออนไลน์นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ก็จะมาบอกนะครับว่า เราสามารถที่จะสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะครับ ว่ามันทำยังไงมีวิธียังไงนะครับเราสามารถมีธุรกิจ ออนไลน์ได้เลยนะครับ โดยใช้เงินลงทุน ศูนย์บาทนะครับ ใน ในยุคนี้เนี่ย มันทำได้อย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงก่อนนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงนิดนึงนะครับ สวัสดีครับคุณ คุณทัศน์ใช่ไหมครับคุณทัศน์ถ้าจำไม่ผิดนะ คุณทักษิณ อ่าผมเช็คสัญญาณภาพและเสียงโอเคนะครับ ภาพและเสียงโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันนะครับ เรามาสร้างธุรกิจออนไลน์กันได้นะครับโดยใช้ เงิน ศูนย์บาทนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกนะครับว่า ใช้ วิธีการหลักการยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแชร์ ขอแชร์ก่อนนะครับขอแชร์นิดนึงนะครับ ขอแชร์ตัวเองนิดนึง ในหัวข้อวันนี้เนี่ยลงทุนด้วยเงินศูนย์บาทนะครับ เราก็สามารถมีธุรกิจ บนโลกออนไลน์ได้ สำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์ตัวเองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกัน ขอแชร์นิดนึง ขอแชร์ก่อนนะครับ ขอแชร์อีกนิดนึงนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เข้ามาได้เลยนะครับ ใครเข้ามาก็ต้องกดแชร์ก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ได้รับการแชร์ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แชร์เรียบร้อย สวัสดีครับคุณวาแววยินดีต้อนรับครับ ภาพเสียงชัดนะครับขอบคุณมากนะครับที่แจ้งให้ทราบนะครับ ก็ จะมาบอกนะครับว่า เราสามารถลงทุนด้วยเงินศูนย์บาทได้นะครับแล้วเราก็ สามารถจะมีธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้ ง่ายๆไม่ยากนะครับ แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงถ้า เรามีธุรกิจบนออนไลน์ ก็จะบอกว่าผลบอกความรู้สึกนะครับ ที่ได้รับนะครับเมื่อคุณทำมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เงินจะไหลเข้า เงินจะไหลเข้าเงินจะเข้าบัญชีคุณ คุณจะเห็น เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนคุณ บนมือถือ แล้วคุณก็จะไม่รู้ว่าใครโอนมาให้ จนกว่า ลูกค้า เขาจะแจ้งคุณ ว่าเขาสั่งซื้อสินค้าอะไร มันจะดีอย่างนั้นเลยนะครับถ้าคุณมีธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ อันนี้ผมบอกความรู้สึกให้รู้กันก่อนนะครับ จะได้ คนจะได้มีกำลังใจแล้วก็อยากจะทำ ออนไลน์นะครับ คุณเก๋สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาส่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับคุณเก๋ที่ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่แจ้งว่าภาพและเสียงชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะครับ ใครเข้ามาก็กดแชร์กันก่อนเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะบอกผลลัพธ์นะครับว่า ถ้าคุณทำคุณมีออนไลน์แล้ว ในที่นี้เนี่ยที่ผมทำออนไลน์เนี่ย จะบอกว่า ออนไลน์จากการขายสินค้านะครับจากการขายสินค้าผมเนี่ย ขายสินค้าออนไลน์แล้วก็เป็นสินค้าที่ผมไม่ได้ ไม่ได้สต็อกนะครับ แล้วมันก็จะมีเงินเข้า ตลอดเวลา นะครับ ก่อนหน้านี้จะมาไลฟ์เนี่ย ก่อนกดปุ่มไลฟ์ก็จะมีเงินโอนเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มันดีขนาดนั้นถูกไหมครับ มีโอนเข้ามาก่อนไลฟ์ด้วยอย่างเงี้ย เงินเข้ามาก่อน มันจะได้เงินเข้ามาก่อน เราก็ พยายามจะเดา ว่า ขายอะไรได้หรือลูกค้าคนไหนเคยทักเรามาก่อนไหมใครก็จะซื้อเราไหม ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น คือเงินมันเข้ามาก่อนเรา เราจะ ดีใจว่าเงินเข้าแหละแน่นอนนะครับเพราะมันมันมันเด้งขึ้นมานะครับแล้ว เราก็ค่อยไป ค่อยสงสัยว่า เงินโอนนี้มันค่าอะไร แล้วก็ใครเป็นคนสั่งซื้อ สั่งซื้ออะไร มันมันเป็นอย่างนั้นจนกว่าลูกค้าเขา บอกมานะครับเมื่อกี้ เงินเข้ามาก่อนเสร็จแล้วลูกค้าค่อย บอกทีหลังเขาก็แชทมาบอกว่า เขาสั่งซื้อนี้ไปนะครับแจ้งชื่อที่อยู่มานะครับเสร็จแล้วเราก็ ไปดำเนินการ หลังการขายต่อไป นี่คือนี่คือผล ผลจากการ สร้างธุรกิจ Online โดยใช้เงินศูนย์บาท ซึ่งมันทำได้สำเร็จผมก็ทำมาแล้ว นะครับผมทำวิธีนี้ ก็เลยจะมาบอกนะครับ ทีนี้ มันเริ่มต้นยังไงนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย อ่าขอบคุณมากนะครับคุณทัศน์ที่ช่วยแชร์แบ่งปันแล้วนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันง่ายกว่าเดิมมากนะครับ ถ้าเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะบอกว่ามันไม่มี Shopee ไม่มี Lazada ในเมืองไทย คนจะเริ่มออนไลน์ พวกคุณพอจะเคยได้ยินไหมครับส่วนใหญ่คนก็จะเริ่มจาก eBay Amazon นะครับนั่นคือก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่ปีหรอก คนจะเริ่มออนไลน์นะครับคนจะไปเริ่ม eBay Amazon ผมก็เช่นเดียวกันผมก็ไปเริ่ม eBay Amazon เพราะตอนนั้นยังไม่มี Shopee กับ Lazada แต่ผมว่าปัจจุบันนี้ณเดี๋ยวนี้มันง่ายกว่าเยอะ <coughs> ไม่ต้องไปเริ่มจาก eBay และ Amazon สามารถเริ่มจาก แพลตฟอร์มในเมืองไทยคือ Shopee และ Lazada ได้เลย ซึ่ง ง่าย กว่าเยอะ ทำเงินง่ายกว่าเยอะ นะครับ ข้อดีหลายๆอย่างเนี่ยง่ายกว่าเยอะ แล้วก็เป็นภาษาไทย ถ้าเริ่มจาก eBay Amazon มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคมันขายทั่วโลกก็จริงนะครับ eBay Amazon แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นโยบาย หยุมหยิม ขั้นตอน มากมาย นะครับ ปัญหาอุปสรรคเยอะแล้วก็กว่าคุณจะไต่เต้าไป ให้คุณขายได้อย่างเต็มที่เนี่ยมันต้องใช้เวลา หลายขั้นตอนนี่คือ eBay และ Amazon แต่ ตอนนี้ผมบอกมันง่ายเพราะว่า Shopee และ Lazada เริ่มได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก นะครับ นี่คือวิธีการเริ่มนะครับ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการเริ่มเนี่ยมันเริ่มยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่คิดจะเริ่มในตอนนี้เนี่ย ง่าย นะครับลงทุนด้วยศูนย์บาททำได้นะครับ ไม่ว่า จะทำงานอะไร จะทำงานประจำ อยากมีออนไลน์ หรือกำลังเรียนอยู่กำลังศึกษาอยู่อยากจะมีรายได้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าเริ่มต้นคนปัจจุบันเริ่มต้นจาก Shopee Lazada ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าคุณเริ่มต้นจาก Shopee ผมแนะนำให้เริ่ม Shopee เพราะว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนก่อนนะครับ คุณไม่ต้องเสียค่าค่าเช่ารายเดือนนะครับ อันนี้คือ Shopee ข้อดีคืออย่างนี้ ก็คือคุณก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับ คุณสามารถขึ้นขายได้เลย แล้วคุณคุณสมัครก่อน แล้วคุณก็ขายได้เลย เป็นผู้ขายนะครับสวัสดีครับ คุณรัชกุล ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ คุณรัชกุล สบายดีนะครับ ตอนนี้คุณรัชกุลน่าจะไปไกลแล้วนะครับ ออนไลน์ ยังไงก็แจ้งผลด้วยนะครับ รัชกุล อ่า เมื่อกี้ถึง Shopee นะครับ ถ้าเราอยากจะมีธุรกิจออนไลน์ โดยใช้เงินศูนย์บาทเนี่ย เดี๋ยวฟังไปเรื่อยนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นภาพ ผมบอกว่าปัจจุบันมันง่าย เริ่มจาก Shopee ก่อนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันเร็ว ได้ผลลัพธ์เร็ว เห็นผลเร็วนะครับ แต่ถ้าใครเริ่มจาก Facebook ก็มีปัญหานะครับ เพราะว่า Facebook ถ้าคุณเริ่มมีตัวตนแล้ว คุณก็ทำเงิน Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณก็ทำเงินบน Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไลฟ์สดเป็นนะครับ แต่ถ้าใครมือใหม่เลย ไม่รู้จักอะไรเลยบนคอมพิวเตอร์นะครับ ยังไม่เคย ไม่เคยไลฟ์สดนะครับ ให้มาเริ่ม Shopee นะครับ คุณจะทำเงินได้อย่างรวดเร็วและใช้เงินแค่ศูนย์บาทได้นะครับ วิธีการก็คือคุณเริ่มแรกเนี่ย คุณไปหาของเหลือใช้มาก่อนนะครับ เพราะคุณไม่ต้องลงทุน คุณดูของในบ้านมีของอะไรเหลือใช้ คุณก็หามา คุณไปดูใต้ใต้บันได ใต้โต๊ะ ใต้เตียง ของเหลือใช้ที่คุณไม่ได้ใช้แล้ว เอามาขึ้นขาย Shopee ได้ Shopee ข้อดีคือคุณเอาของมือสองมาขายได้ไงนะครับ คุณก็เริ่มได้ละ พอคุณเริ่มขายได้ คุณก็เริ่มมีทำเงินได้กับมันละ พอคุณทำเงินได้ คุณก็เริ่มนับหนึ่งนับสองละ คุณก็ขายเป็นแล้วบนออนไลน์แล้ว พอคุณเริ่มได้ step ต่อไป คุณก็หาของมาขายนะครับ หาของมาขาย ถ้าไม่อยากใช้เงินลงทุนอีก ก็ยังทำได้อีกนะครับ สำหรับคนเริ่มต้น คุณก็ ไปหา หาข้างๆบริเวณแอเรีย ที่คุณอยู่อาศัย หรือจังหวัดไหนอำเภอไหน ก็ต้องมี เอส เอ็ม อี มี มี เอส เอ็ม อี ที่เขาขาย โอท็อป สินค้า โอท็อป หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปหาดู ว่าเขาขายอะไร แล้วดูว่ามันขายได้ด้วยนะครับ คุณก็ไปคุยกับเขา เสร็จแล้วคุณก็ไปขอเขาถ่ายรูปอย่างเงี้ย นะครับ ขอเขาถ่ายรูปแล้วคุยกับเขาบอกว่า จะไปลงออนไลน์ ถ้าขายได้ก็จะมาซื้อ กับเขาอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ถ่ายรูป ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนเขารู้อยู่แล้วนะครับ แล้วเขายินดีด้วย เดี๋ยวนี้ร้านค้าถ้าทุกร้าน นะครับ ถ้าคุณไปบอกเขาอย่างนี้ เขายินดีให้คุณถ่ายรูป แล้วคุณขายได้คุณกลับซื้อเขาครับ และถ้าเกิดว่าคุณขายได้คุณกลับซื้อเขาครั้งหนึ่ง ต่อไปทุกอย่างมันจะราบรื่นนะครับ จะบอกเลยว่าทุกอย่างมันจะราบรื่น เพราะ ผู้ขายเขาเห็นผลงานคุณแล้ว ต่อไปคุณก็ เรียกว่าคุยภาษาเงิน คุยภาษาเงินกับเขาได้แล้ว นะครับ เพราะว่าคุณเอาเงินไปจ่ายเขาไง นะครับ เขาก็ได้เงิน แล้วต่อไปเนี่ยมันง่ายๆนะครับ คุณก็จะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือคุณก็เกิดแล้ว นะครับ คุณก็เกิดแล้ว คุณก็มีธุรกิจออนไลน์ ได้แล้ว เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้ว step ต่อไปถ้าคุณจะขยายให้มันโตขึ้นโตขึ้นมากกว่านี้เนี่ย คุณเริ่ม คุณเริ่มขายแบบ pre-order ได้ละ นะครับ ขายแบบ pre-order คุณอาจจะเอา website ละ ทีนี้คุณก็หาจาก website ได้ละนะครับ website ในเมืองไทยก็ได้นะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวนี้ website เมืองไทยก็มีเยอะแยะนะครับ ในห้าง ห้างที่เขาขายเว็บห้างที่มี website เนี่ยมีเยอะ เช่นโฮมโปร อีเกีย อย่างเงี้ยเป็นต้น คุณก็เอาสินค้าจาก จากห้างเหล่านี้ คุณลองดู สินค้าตัวไหนที่มันมีกำไรได้ คุณก็เอามาขายแบบ pre-order แค่นี้เองนะครับ คุณก็จะมีสินค้ามาขายอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือ ถ้าคุณทำแบบนี้แล้ว ยังไม่ยังไม่หนำใจ นะครับ ยังไม่หนำใจ คุณขยาย หาสินค้ามา pre-order หรือ dropship เลย จาก website ต่างประเทศ จากเว็บจีน ก็ย่อมทำได้ ครับ เพราะคุณเริ่มเก่งแล้ว คุณเริ่มปีกกล้าขาแข็งแล้ว คุณเริ่มมีประสบการณ์แล้ว คุณขยายออกเลย นะครับ สินค้าจากจีน ข้อดีคือ ต้นทุนถูกกำไรเยอะ นะครับ ต้นทุนถูกกำไรเยอะ สินค้ามากมาย อ่านะครับ อันนี้คือข้อดีสามข้อเลย แค่นี้ คุณพอคุณทำถึงจุดๆนี้ได้ คุณจะโตขึ้นละ เห็นไหมครับ นี่คือหลักการ สร้างธุรกิจบนออนไลน์ครับ แบบ ใช้เงินศูนย์บาท ก็ทำได้นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ คิดว่า ทุกๆคน คงจะเห็นภาพแล้วนะครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นนะครับ ผมเองก็เริ่มแบบวิธีนี้นะครับ แต่ผมเนี่ย ไม่ได้ ผมเริ่มจากขายแบบไม่สต็อกเนี่ยเร็วมากนะครับ เพราะผมเป็นคน เป็นคนอาจจะใจร้อนก็ได้มั้ง ใจร้อนที่อยากขายแบบไม่สต็อกเร็วผมก็เลยเริ่มจากจากไม่ขายสต็อก ได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าผม ผมเคยทำมาหลายอย่างแล้ว แล้วก็รู้แล้วล่ะว่าขายแบบไม่สต็อกเนี่ย มัน มันอะไรมันมีภาระเยอะอ่ามีภาระเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะซึ่งผมก็ไม่ไม่อยาก ไม่อยากลงทุนเนี่ยเออไม่อยากเอาเงินไปลงทุนไม่อยาก ไม่อยากใช้เงินก่อนไม่อยากควักเงินเราก่อน ก็เริ่มต้นจากศูนย์บาทเช่นเดียวกันก็เริ่มจาก ขายแบบไม่สต็อกเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ผมอาจโชคดีที่ผมเริ่มได้เร็ว ขายแบบไม่สต็อกเพราะฉะนั้น การขายแบบไม่สต็อกบนออนไลน์หรือแบบ pre-order หรือแบบ dropship เนี่ย ผมทำมานานแล้ว เกือบสิบปี ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้น มาถึงจุดๆนี้เนี่ย มันก็ สะสม นะครับและผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่ผมบอกตอนตอนต้นไลฟ์นะครับว่า เงินมันจะเข้า บัญชีเรา มันจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมา โดยที่เรา ยังไม่รู้ว่าเงินโอนมาจากไหน เป็นสินค้าอะไรจนกว่าผู้ซื้อก็จะบอกเรา มันดีอย่างนั้นนะครับ ถ้าใครอยาก มีประสบการณ์แบบนี้ ก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้ว ที่ผมเป็นแบบนี้ได้ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งความลับที่ผมจะบอกคือผม สร้าง website และผมขายบน website และผมก็ทำ dropship ทำ pre-order บน website ของตัวเอง นั่นแหละ มันจะ ดีที่สุด แล้วแหล่งรายได้ที่มากที่สุด รายรับที่มากที่สุด คือมาจาก website อันนี้เป็นความลับที่ผมบอกเลยนะครับ มีสินค้าอะไรนะครับไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือไม่ขายสินค้า ไม่ขายสินค้าก็คือเป็นงานบริการ เช่นคุณเป็นครูเป็นโค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ สามารถขายบน website ได้เช่นเดียวกัน website สามารถขายทั้งสินค้าจับต้องได้และ จับต้องไม่ได้ได้หมดนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ คือ website นะครับ website ถามว่าสร้างยากไหมไม่ยากนะครับ ปัจจุบันนี้สร้างไม่ยากแล้ว สร้างได้อย่างง่ายๆ และราคาไม่แพงนะครับ จดโดเมนเนม สร้างร้านค้า มี website ของตัวเอง ลงทุนไม่ถึงพันบาทนะครับ มีโดเมน มีร้านค้า มี website เป็นของตัวเองนะครับ ถ้าใครอยากมี website แบบนี้ ผมมีคอร์สออนไลน์สอนนะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มของเทพช็อปนะครับ ในเขาให้บริการจดโดเมนเนม สร้างร้านค้า สร้าง website นะครับผมมีคอร์สออนไลน์สอน คนที่ไม่เคยก็จะยากต้องใช้เวลาในการศึกษา เรียนรู้เป็นเดือนๆเป็นปีๆกว่าจะเข้าใจกว่าจะสำเร็จนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาอย่างนั้น ก็มาลงเรียนคอร์สออนไลน์ผม ผมก็จะสอนคุณให้เป็นอย่างรวดเร็ว มีเว็บอย่างรวดเร็ว จดโดเมนเนมเป็น มีร้านค้าเป็น ขายของได้ ขายของได้ดี อย่างรวดเร็ว คุณก็จะมีรายได้อย่างรวดเร็วนะครับ คอร์สออนไลน์สร้าง website เนี่ย ราคาเต็มมัน สี่พันเก้าร้อย นะครับ ถ้าใครดูไลฟ์นี้ ผมจะให้ราคาพิเศษเหลือ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับคุณปัทมานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ คุณปัทมาก็เป็นหนึ่งนะครับในคนที่ลงเรียนสร้าง website นะครับ แล้วอีกหนึ่งคอร์สออนไลน์ที่ผมจะบอกคือคอร์สออนไลน์ dropship นะครับ ใครที่อยากจะขายแบบ dropship ขายแบบ pre-order นะครับ โดยเอาสินค้าจากจีนจาก website aliexpress มาทำ dropship ทำ pre-order หรือเรียกว่าขายแบบไม่สต็อกนะครับ ข้อดีคือคุณมีสินค้าให้เลือกมากมาย ข้อดีข้อที่สองคือคุณมีต้นทุนที่ถูก คุณสามารถซื้อสินค้าได้ถูก แล้วก็กำไรดีนะครับกำไรดีนะครับ ข้อดีสามข้อ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ คุณก็จะทำ dropship เป็นนะครับ ขายสินค้าแบบไม่สต็อกเป็น คุณสามารถจะขายสินค้าเอามาขายบน website ได้ด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมรายได้หลักครับ รายได้หลักที่มากที่สุดจากบนออนไลน์ก็มาจาก website นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะขายที่ไหน ขายบน Facebook ขายบน Shopee ขายบน Lazada อีกหนึ่ง แพลตฟอร์มที่ ผมแนะนำ คุณต้องมี website แล้วคุณทำ dropship pre-order website ของคุณ แล้ว สุดท้ายมันจะเป็นแหล่งรายได้ที่ดีที่สุดนะครับ คอร์สออนไลน์ dropship เนี่ยราคาเต็มมันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับอ่าราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย ถ้าใครดูไลฟ์นี้ ได้ราคาพิเศษเหลือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วถ้าใคร อยากจะ ได้ทั้งสองคอร์สเลยทั้งคอร์ส website และคอร์ส dropship ก็ซื้อแพ็คคู่ไปเลย นะครับซื้อแพ็คคู่ไปเลย ก็ได้สองคอร์สนะครับสองคอร์สนี้ราคารวมกันมันก็ ลดแล้วก็ ประมาณ ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าใครดูไลฟ์นี้ ผมก็ยังจะให้ราคาพิเศษ ลงไปอีกนะครับแล้วก็ ให้สองคอร์สเนี่ยเหลือแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สามเก้าเก้าเก้า นะครับ สามพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทจะได้สองคอร์สไปเลยครับคอร์ส website และคอร์ส dropship แล้วคุณก็จะมี อาชีพ บนออนไลน์ โดยที่คุณสามารถ ลงทุนด้วยเงินศูนย์บาทอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับว่ามันทำยังไงนะครับคุณก็ทำได้ ผมทำได้ ทุกๆคนก็ต้องทำได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับอายุนะครับไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับอาชีพด้วย จะเรียนอยู่ก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องรอเรียนจบนะครับ คนที่ทำงานประจำก็ทำได้นะครับเพราะว่า ใช้เวลาว่างในการทำนะครับเพราะฉะนั้น จะวัยไหนอาชีพไหนทำได้หมดนะครับ ใครสนใจก็ ทักกันมาแล้วก็ลงเรียนกันได้นะครับ คุณนอแวร์บอกว่าไม่ขายสินค้าแต่ขายบริการ ก็ บน website สามารถที่จะขายของเป็นงานบริการได้ด้วยนะครับ เช่น ถ้าคุณวาแววมีคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์นั้นก็ถือเป็นตัวสินค้าเช่นเดียวกันครับ คอร์สออนไลน์ก็สามารถที่จะเอาขึ้น website ได้เช่นเดียวกัน นะครับ คนที่ขายคอร์สออนไลน์เนี่ย ก็เป็นหนึ่ง ใน เรียกว่าสุดยอด บน ออนไลน์เช่นเดียวกันครับก็คือ ไม่ต้องสต็อกเช่นเดียวกัน เป็นสต็อกที่สุดยอดขั้นเทพอีก อีกอ่าอีกฝั่งหนึ่งเลยครับถ้าฝั่งสินค้าคือขายแบบ pre-order หรือ dropship ถ้าเป็นฝั่งที่ขายของแบบจับต้องไม่ได้เป็นงานบริการก็เป็นสุดยอดของไม่สต็อกเช่นเดียวกัน ครับ เอาขึ้นขาย website ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็ใช้ Facebook ให้เป็นประโยชน์นะครับ Facebook ช่วย ดึงลูกค้าเข้า website ได้ แล้วก็สามารถยิง ad ให้คน มาที่ website ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ เอา สินค้าจาก website แชร์มาที่ Facebook นะครับ แชร์มาที่ Facebook ถ้าเราเอาสินค้าหรือคอร์สออนไลน์งานบริการ ขึ้น บน website เสร็จแล้วเราก็กดแชร์ มันก็จะวิ่งมาบน Facebook มาที่เพจ เพจบน Facebook เราได้ แล้วที่แชร์มานั้นน่ะมันก็เป็นโพสต์หนึ่งโพสต์ โพสต์นั้นเราก็เอาไปยิง ad ได้ สามารถยิง ad ได้ ยิง ad ก็คือการโฆษณา โฆษณานั้นเนี่ย มันก็ดึงคนเข้า website คนที่คลิก ในลิงก์นั้นหรือโพสต์นั้น ก็จะวิ่งเข้าไปใน website เราทันทีนะครับอันนี้คือประโยชน์จาก Facebook นะครับ โอเคนะครับก็ คิดว่าไลฟ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็มาบอก ใช่ครับคุณมาแวร์แพ็คคู่ราคาคุ้มมากๆนะครับ แพ็คคู่เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้ทั้ง website นะครับคุณก็จะมี website สำเร็จ แล้วก็มีโดเมน เรียบร้อย นะครับ โดเมนเป็น ดอท คอม นะครับคุณก็มี website มีโดเมนมีร้านค้าเรียบร้อยเลยนะครับผมสอนคุณให้เป็นหมดเลยพร้อมที่จะทำเงินและขายได้ทันทีนะครับ อ๋อ แล้วก็คอร์ส dropship นะครับถ้าใครซื้อเดี่ยวๆก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ สร้าง website ใครซื้อเดี่ยวๆก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าแพ็คคู่ ก็จะได้ราคาพิเศษเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับ วันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ